มาคลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตนะครับ น่าจะ ห้าคลิปละนะ น่าจะห้าคลิป เดี๋ยวผมพามาชมนะครับภายในของเครื่องยนต์นะของรถกระบะ โซนนี้จะเป็นรถกระบะนะครับ อันนี้ก็เครื่อง วีออสนะโอ้โหไม่ไม่แบบไม่ไม่เลยนะ ตัวนี้ไม่ได้อะไรเลยได้แต่โลนะ ขนาดโลยังรื้อยากนะครับนี่ โลนี้น่าจะรื้อยากน็อตพวกน็อตพวกอะไร นะครับ นี่เครื่องนิสสัน เค บี อ่า เครื่อง เค บี เครื่องดีๆขับได้ดีๆถอดหัวฉีดขาย เครื่องดีๆถอดหัวฉีดขายหัวละสี่ร้อย ขายหัวเดียว ทำได้ยังไง โอ้ ช่างฟู เป๊ะตุ้มเป๊ะเลยช่างฟู <coughs> เอา อันนี้จะเป็นคอยเย็นนะฮะของรถกระบะพวกนี้ฮะเอาไว้ดัดแปลง นะตัวนี้ก็เอาไว้รื้อนะฮะใครหาไปดัดแปลงเป่าปิ้งกงปิ้งไก่ก็ลองเข้ามาดูนะครับมาเลือกชมได้ นะ เนี่ยส่วนนี้โซนนี้ก็จะเป็นพวกหม้อกรองอากาศท่อไอเสีย หม้อลมอะไรไม่รู้เนี่ย <laughs> มั่วกันไปหมดเลยนะฮะนี่เฟืองท้ายก็อยู่นี่ก็มีเฟืองท้ายนี่ผมว่าอยู่มีทุกจุด อ่ะอันนี้จะเป็นโซนแหนบ โซนแหนบรถกระบะนะครับมีนี่เนี่ยไม้คานก็มี นะของรุ่นไหนรุ่นไหนก็หลายนะครับมีพวงมาลัยก็ปนกันอยู่นี่ ช่วงล่างก็อยู่นี่นะฮะดุม โม่ปูน ไม่เป็นระบงระเบียบเลยนี่ เขาข้างโชค โอ้โชคตัวนี้ใหญ่ดีครับ เนี่ยดุม หม้อลมอยู่นี่ก็มีนี่พัดลมพลาสติกอยู่นี่ก็มี ปัดน้ำฝน โอ้ มันอะไรมั่วไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าวางไว้ไหนบ้างนะหาไม่เจอเลยครับ อ๋อก็เครื่องนะครับก็ใครหาอยู่นี่เครื่อง เอาตีดตัวอะไรล่ะ ตัวล่าสุดที่เขาปลดระวางนะครับนี่ตัวนี้เครื่อง ชาร์ปละลาย ไม่ใช่ละลายหรอกทะลุเลยนะทะลุเสื้อเลยนะตัวนี้ เครื่องรถเก๋งครับ เครื่อง เค บี มังกร เนี่ยรถพวกมัดด้าพวกฮีโร่พวกอะไรพวกเกียร์พวกอะไรมีหมดนะ พวกบิ๊กเอ็มนะครับแต่พวกโตโยต้าเนี่ยจะเป็น พวกแขกนะจะมาเอานะใคร มาก็โอ้บ่นแขกมันเอาหมดเลยนะฮะโตโยต้า ก็เลยทำให้ ของไทยขาดตลาดนะครับ ราคาคนไทย จะสูงกว่าปกตินะครับ ไหนของนี้จะเป็นพวกโซนรถกระบะ รถเก๋ง พวกนี้ก็รื้อได้ครับรื้อได้ บางตัวก็รื้อได้บางตัวก็รื้อไม่ได้นะครับมาเข้ามาสอบถามได้นะครับในลูกลอยแก๊สนะ ตอนนี้ นะครับเครื่องมังกร อะไรไมตี้ ทีดีสองห้าหลายตัวอยู่ ใครไปหาสูบน้ำ <laughs> สูบน้ำนะครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับอยู่ที่ร้านหมอวินเชียงกงโอ้ ทีดีสองห้าเยอะเลยนะฝาขาวนะครับนี่ ตัวหนึ่ง นะนิสสันนี่มัน ไม่เป็นที่นิยมของประเทศนอกบ้างนะ ถ้าเป็นที่นิยมโอ้โหขายดีเลยนั่น นะครับนี่ก็จะเป็นโซนรถกระบะ โซนอะไรรถกระบะนะครับ เรามาดูฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ แค่นี้ก็ยังอยู่ อ่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนพวกรถเครื่องรถใหญ่ละนะครับ นี่มี อี เอช เจ็ดร้อย นะครับมีอะไรนะ อี เอช เจ็ดร้อย เค เอ็ม อย่างเงี้ยมีอะไร นะฮะนี่ พวกเบนซ์นะครับเบนซ์สองร้อยสิบมีอะไรนะ เค เอ็ม นะ ดับเบิลยู โอ นะอันนี้ พี อี Turbo นะแยกได้หมดเลยนะครับ ชาร์จละลายทั้งสองตัวนะ แต่ปั๊มนี่น่าจะดีอยู่ เทอร์โบได้นะท่อได้นะครับมีท่อข้าม เอ้ยอันนี้ท่ออ้อมครับเดี๋ยวเรียกท่ออ้อม โซนนี้จะเป็นโซนรถกระบะเอ้ยรถ เครื่องยนต์กระบะเครื่องยนต์หกล้อสิบล้อรถบัสนะครับมี นี่ นี่พัดลมใกล้เข้า จะผ่านหน้าหนาวหน้า อ่าแล้วก็พัดลมก็มีนะ แต่พัดลมตัวนี้จะไม่หมุนนะครับแต่สภาพดีๆอยู่ก็ไม่หมุนนะ ไม่หมุนก็ไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรเลยก็เอามาวางไว้นี่นะ นะครับเต็มเลย ไว้รอหรือโลมิเนียม เครื่องเทอร์โบนะฮะ เครื่องอะไรเนี่ยเขาเรียก มังกรดำป่ะ นะนี่ อันนี้เครื่องปั่นไฟนะฮะ นี่ มาละ นี่อะไรรถกระบะอยู่นี่ก็มีโอ้ย มันหลายหม่องหลายแจแล้ววะ อะไรรถกระบะผมว่ามันมีทุกจุดละนะฮะ มั่วซั่วกันไปหมดเลยนะครับ ไป ฮะคลิปนี้เดี๋ยวพามาดูในโกดังตัวนี้นะครับคลิปหน้านะเดี๋ยวพามาดู ข้างหน้าว่ามันมีเครื่องตัวไหนบ้างที่ มีอยู่นะครับ นี่พวกกระบะกระบงกระบะเอ้ยพวกกระทงกระทะนะครับก็มีอยู่